ทริคเล็กๆวันนี้ก็คือว่า รายละเอียดกับตอนประกอบเรื่องเกียร์เพลาข้อเหวี่ยงครับ มันจะต้องมี center อยู่2จุด สวัสดีจิกอ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู รายละเอียดที่ทำให้คนหลายๆคนมีปัญหา กับ การทำรถ ชัก9ดีกว่า ชัก9ชัก10มิล10มิลครึ่งเนี่ยหรือว่าพูดง่ายๆว่าเป็นสเปค ระยะเดิมไม่ย้ายแข็ง ซึ่งตอนนี้กำลังประกอบรถครับเครื่องยกตัวของ ลูกค้า นะครับ ก็ใช้เกียร์นี่เหมือนกัน ดู ก่อนอื่นให้ดูเลยเนี่ย โอ้ ไม่ใช่มันฝืดนะ แต่ว่ามันฟิต แบบพอดีพอดีเลยนะ และให้ดูนี่ก่อน ฟันที่มันสอดเข้ากันเห็นปะ เนี่ยรถแค่ลูก74 76ครับแต่ว่าดีเทลพวกนี้ก็ต้องใส่เข้าไป สนิททุกเฟือง สนิทแบบเท่าๆกันอะดูช่องว่างได้แล้วก็ไม่ขบ นี่เกียร์ฟันหยาบนะ แต่ลื่นมาก แต่จริงแล้วครับวันนี้ที่จะมากำลังประกอบเนี่ยให้ดูว่าปัญหาของรถชักเก้าเนี่ยนะครับ ของเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนบอกว่าผมหมุนแล้วครับ ข้อเหวี่ยงเนี่ยตอนใส่เนี่ยไม่ติดเลยครับ แต่ตอนพอประกอบจริงๆแล้วมีรอยเกียร์3เนี่ย เกียร์3ชนก้านบ้าง เนี่ย ยิ่งเป็นสลัก22เนี่ยยิ่งต้องระวังเลย นะครับหลบก้านตรงกลางบ้างแต่จริงๆแล้วมันไม่ตรงกลางนะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้เกียร์ไม่เข้าก้ามปูไหมครับ ก็คือเรื่องเนี่ยระยะนี้ระยะ clearance เนี่ย ของเกียร์4เห็นป่ะ เกียร์4เนี่ย เวลาทำงานจริงๆแล้วเนี่ย มันไปโดนกับเกียร์ซึ่งตอนวัดเนี่ย มันไม่มีปัญหา ทริคเล็กๆวันนี้ก็คือว่า รายละเอียดกับตอนประกอบเรื่องเกียร์เพลาข้อเหวี่ยงครับมันจะต้องมี center อยู่2จุด จุดแรกคือ บ่าแข็งคุณต้องแม่น หลายๆครั้งที่ผมพูดถึงเรื่องบ่าแข็งเนี่ยทำไมถึงต้องพูดถึงเรื่องบ่าแข็งหนึ่งนะครับเวลารอบสูงแล้วเนี่ย บ่าแข็งไม่แน่นเนี่ยมันทำรอบเครื่องไม่ได้ สองนะครับเรื่องของรถที่ชักยาวๆหรือชักมาใกล้เกียร์เนี่ย เรื่องนี้สำคัญเลยเมื่อไหร่ที่มันขยับได้หรือมันโบกได้เนี่ย มันก็จะมาติดมาชนนะครับมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกียร์ไม่เข้า แล้วก็กระบอกสูบเป็นรอยง่ายใครเจอปัญหานี้อยู่ วิธีการ ของผมก็คือว่าเวลาเราจะประกอบแบบนี้นะครับ ในเวลาเราประกอบแบบนี้นะ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยก็คือเราต้องใส่ main พวกนี้เนี่ยใส่ main ใส่ลูกสูบใส่แหวน แล้วก็กด เหมือนเราเซ็ตครึ่งตัวครับ เพื่อให้มันได้ center แล้วจังหวะหลบก้านเนี่ย มันจะเป็นไปตาม loop ของมันก็คือ องศาที่มันเนี่ยสังเกตนะ สังเกตตรงนี้ ที่สลัก พอมันบิดทะแยงเนี่ย บางคนไปหลบก้านตรงกลาง มันก่อนกลางครับ มันจะต้องมีมุมของมันที่ จะ วิ่งเข้าหาเกียร์ ซึ่ง main ของเกียร์เนี่ย สังเกตดีๆเนี่ยตรงนี้เนี่ย มันคือคนละออฟเซ็ตกัน ฉะนั้นเวลามาปะทะเนี่ย มันจะไม่ปะทะตรงกลางเนี่ย เกียร์ขึ้นสูงเขาเหวี่ยงลงต่ำ ซึ่งการหลบก้านเนี่ยจะไม่ตรงกลางแน่นอน แล้วก็ จุดที่3ก็คือเรื่องของระยะ clearance ปลอก นะครับ ดูเลย เนี่ย บางคน ล้วงขนาดใช้ได้ แต่ว่า เวลาเสียบไปแล้ว อยู่ใน main จริงๆแล้วเนี่ย นะครับ เบียดบนเบียดล่าง มันก็ทำให้ detail ในการประกอบ ผิดเพี้ยนไปแล้วก็มีเรื่องของ การสึกหรอมากขึ้น 3 จุดเนี้ย พอดีประกอบรถพอดีก็เลยอยากเล่าให้ฟังว่า ถ้าคุณซื้อชุดทากาวไปโดยที่ไม่มีแข็ง หรือคุณกำลังประกอบรถ ชัก 8 ชัก 9 สลัก 20 22 ครับ ลองเอารายละเอียดอันนี้ไปใช้ดูว่า 3 ตำแหน่งก็คือ main เสื้อ main แข็ง เบ้าลูกปืน 3 จุดเนี้ยเป็น detail ที่ควรจะมองก่อนประกอบเครื่องเพื่อให้ได้เพื่อป้องกัน การชนของเกียร์ และเพลาข้อเหวี่ยง นะ EP นี้ประมาณนี้ใครอยากเล่าให้ฟังจะประกอบต่อนะครับ ก็เกียร์ 4ยังใช้เกียร์แบบนี้เลย เพื่อความชัวร์ของลูกค้าครับ